ในปี 1920 ต้นๆนะครับ ได้มีความพยายามที่จะใช้แสงจากหลอด mercury vapor เนี่ยฮะเป็นหลอดไฟชนิดหนึ่งที่ให้แสง UV ได้ เราจะเรียกว่า broad UV light ก็ได้ เอามารักษาโรคอย่างเช่นโรคสะเก็ดเงินเริ่มแล้วนะในปีคริสตศักราช1920 กว่าต้นๆ แต่ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งพยายามกระตุกเตือนว่ามันมีรายงานว่ามีเด็กบางคนแพ้ แสงแดดโดยธรรมชาติได้อย่างเช่นรายนี้นะครับไอเลสได้ รายงานว่าในปี 1923 เนี่ยว่ามี เด็กแพ้นะเกิดเป็น chronic cheilitis คือมีอาการแพ้ที่หลังมือแล้วที่ริมฝีปากนะครับ อันนี้ฮะปี 1923 ก็เลยให้ตักเตือนกันว่า อย่าเที่ยวใช้ mercury vapor lamp กันแบบไม่มีการทดสอบ ดังนั้นในปี 1926 เนี่ยก็เลยมีการ ทดสอบโดย กลุ่มหมอที่เรียกว่า By Horror นะครับ ก็ตีพิมพ์ในปี 1926 เนี่ยว่า เขาแนะนำว่าเอาแสงเนี่ยมาฉายบนหลังแล้วดูที่ว่ามีใครแพ้หรือไม่แพ้ก่อนนะครับแล้วก็คล้ายๆกับ phototesting ซึ่งปัจจุบันก็นำมาใช้ก็นี่ประมาณเกือบ100 ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นกำเนิดของการใช้แสงในปีประมาณ 1920 กว่าต้นๆครับ